นักร้องตัวแม่คบสาวหล่อนาน 15 ปีไร้แวววิวาห์ปลื้มจากแฟนคลับสู่แฟนครับ รักหวานไม่มีหมดโปรจริงๆสำหรับความรักของนักร้องนักแสดงสาวมากฝีมือใหม่เจริญปุระ กับหวานใจนอกวงการคุณนิดที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 15 ปีเป็นทั้งคนรักทั้งเพื่อนและผู้จัดการ ล่าสุดใหม่เจริญปุระมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในรายการ Club Friday Show ย้อนเล่าเส้นทางความรักจากแฟนคลับที่เลื่อนมาเป็นคนรู้ใจ ใหม่เจริญปุระย้อนกลับไป 27 ปีที่แล้วคือใหม่เล่นคอนเสิร์ตอยู่ ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาของนักร้องที่คนนั้นมาทิป มาร้อยพวงมาลัยให้แต่คนนี่เขาเดินมาแล้วยื่นแหวนหน้าเวทีเราก็แบบ ตั้งแต่เล่นอีพริ้งมาเราก็งกมากเราก็มองโอ้โห แหวนรับไว้ก็ได้ซึ่งมันก็มืดมืดทะมึนทะมึนไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าพอเรามาข้างหลังเวทีเราเห็นว่าเพื่อนของเราก็ไปชอบเขาเพราะ คิดว่าเขาเป็นผู้ชายเราก็เริ่มไปดูพี่ให้คนเข้ามาข้างหลังเวทีทำไม แต่เราไม่รู้ว่านี่คือเด็กคนเดียวกับเมื่อกี้ที่มายื่นแหวนจนกระทั่งที่เราจะกลับออกไปใหม่ ก็ bye bye แฟนคลับเขาก็ยืนอยู่ใหม่ก็บอกชอบก็ให้พ่อมาขอนะอะไรอย่างนี้ มีหยอดไปค่ะขายทองหยอดเราก็พูดไปแต่ก็ขำๆของใหม่ เพราะใหม่อาจจะเป็นคนปากดีก็พูดไปจนพอผ่านไปสักสัปดาห์หนึ่งผู้จัดการของใหม่ เขาต้องไปทำภารกิจอะไรบางอย่างใหม่ก็เข้าไปแกรมมี่ใหม่ ก็บอกว่าแล้วฉันจะไปอย่างไรพอคุยกันไปคุยกันมา เด็กคนนั้นก็ดูดีเนอะดูหน้าตาดีดูไม่ใช่จะตามเรากลับบ้านแล้วเธอมีเบอร์เขาไม่ใช่เหรอ เธอโทรไปให้มาขับรถให้ฉันคนที่ปลาบปลื้มแบบนั้นแล้วอยู่ๆศิลปินที่ปลาบปลื้มบอกว่ามาขับรถให้หน่อย ใหม่เจริญปุระเขาก็มาค่ะพอเขามาปุ๊บแกก็ตกใจได้ยินแกบอกว่าแต่งตัวตั้งแต่8 โมงเช้าหัวเราะเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ใหม่ใส่ชุดงูเหลือมหัวเราะแล้วนานกว่าจะลงไปนัดบ่ายสอง มาสายหรืออะไรสักอย่างลงมาแต่งตัวจัดประหนึ่งโวกลงมาสร้อยแน่นบูทแน่น เขาก็นั่งมองว่าจะไปไหนได้ข่าวว่าไปแกรมมี่ต้องแต่งจัดขนาดนี้เลยแล้วพอขึ้นรถไปใหม่ ก็พูดรถติดก็พูดทำไมน้องไม่ค่อยพูดเลยแล้วเขาก็บอกใหม่ภายหลังว่าไม่ให้โอกาสเลย แล้วตอนนั้นถือว่าเอ็นดูเขาไหม ใหม่เจริญปุระคือตอนนั้นไม่ได้เอ็นดูเพราะว่ามันอยู่ในห้วงที่เสียคุณยายคุณตาใหม่ด้วย ใหม่ก็เลยเหมือนเดี๋ยวดีเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวอะไรจนไปถึงแกรมมี่พอไปนั่งสมมุติพี่ชอต นัดมากำลังนั่งคุยน้องนั่งไปก่อนคุยคุยปุ๊บหนูลงไปไหลที่พื้นแล้วใส่ชุดงูเหลือมด้วยนะคะ แล้วก็ไหลๆเขาก็เริ่มมองนี่คือการประชุมเหรอทำไมลงไปนอนร้องไห้อะไรอย่างนี้ เขาก็ตกใจอะไรของเขาค่ะแล้วใหม่ก็ไม่ได้สนว่าน้องตกใจหรือไม่ตกใจนี่คือ ธรรมชาติของฉันที่กำลังเศร้าเรื่องยายพี่เขาถามเขาจะเอาไปแต่งเพลงก็เล่าเล่าแล้วมันจี๊ด เราก็ร้องไห้เขาก็เลยแค่แบบวงการนี้น่ากลัวจริงๆหัวเราะ เอาจริงๆเราก็มีแฟนคลับตั้งเยอะแยะทำไมต้องเป็นคนนี้ ใหม่เจริญปุระเพราะมันเพิ่งล่าสุดด้วยไงคะพี่ชอตมันเพิ่งไปถึง 5-6 วันแล้วเรารู้สึกน้องนี่หน้าตาใช้ได้แล้วพี่ๆเขาก็เชียร์ว่าเอาคนนี้มาขับใหม่ก็เลยเอาคนนี้แหละ